ไปบริโภคร่วมถ้าเราบริโภคร่วมกับใครวิบากกรรมแห่งการไปบริโภคร่วมนั้นเราต้องได้รับผลของการกระทำนั้นด้วยเพราะฉะนั้นไปแสดงความจริงได้ไปพูดตามความเป็นจริงตามหลักเกณฑ์หลักการตามความถูกต้องได้แต่อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปด่าทอต่อว่าอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากในเวลานั้นจะยิ่งยุแยงตะแคงรั่วยุยงส่งเสริมให้เกิดการแตกแยกกันมากขึ้นฉะนั้นสำรวมระวังที่เราอาจจะไม่สามารถบังคับทุกคนได้แต่ฝากพวกเราที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังในวันนี้ว่าให้เราสงบที่ตัวเองปฏิบัติกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตเป็นพอเนาะอนุโมทนากับทุกคนด้วยจ้ะ
สาธุ กูว่าพวกมึงให้พรไอ้เบียร์มันนะปีใหม่ ปีนี้ต้องให้พรมันเยอะๆ <laughs> นะจำไว้ ทหารกองทัพที่ดี นะ จะ ไม่ทำลายความน้ำใจของขุนพล จำไว้ ฮะไม่ใช่เอาแต่เรื่องไม่ดีมาให้ เรื่องควรใจมาให้ มันจะทำลาย จำไว้ เพราะฉะนั้นความอาฆาตพยาบาทต่างๆก็ตามหลวงตาว่ามันไม่มีปัญหาหรอกไอ้เบียร์มีปัญหาที่มันไม่กินข้าวไม่นอนเนี่ยแหละ นะจริงๆนะพักผ่อนมั่ง นะมึงอย่าตามใจคนมากนัก จำไว้ คนมันมีกิเลส นะ เนาะ จริงอ่ะหลวงตาเนี่ยไม่สนใจนะ ก็บอกแล้วไงเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ ฮะ กูจะบอกให้ ฮะ ได้เพราะฉะนั้นนะไอ้เบียร์ก็ตามใครก็ตามศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งน้ำใจคนมีธรรมะย่อมมีน้ำใจ นะศาสนาพุทธไม่ต้องมาทิ่มแทงกัน นะ จำไว้นะหลวงตาเคยพูดตลอดนะขอให้ ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรม จำไว้ เพราะฉะนั้นกูเห็นเหลือเกินนะพูดแล้วของขึ้นทุกทีเลยกู นะจริงๆนะ ถ้าหาว่ากูเป็นพระนักเลง กูไม่ได้นักเลง จำไว้แต่กูพูดความจริงไง เหมือนคนมาถามว่าถ้าคนมาด่าหลวงตาต่อหน้าเนี่ยหลวงตาทำไมกูก็ต่อยสิ เอาก็อยู่ดีๆจะมาด่ากูดิจริงไหมเส ฮะ ทหารกูก็ไม่เว้นนะเว้ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ปีใหม่ต่อไปก็เก่าเหมือนเดิมแต่ความพัฒนาจิตพัฒนาใจเราให้สู่ศีลสู่ธรรมหาแต่ความ ดีๆให้จิตให้ใจตัวเองเนาะอย่าให้เขาได้เหนื่อยฟรี ครูบาอาจารย์เหมือนหลวงตามาวันนี้เนาะ หลวงตาก็มาให้กำลังใจที่จริงกูก็ให้กำลังใจไอ้เบียร์นี่แหละ นะกูบางทีกูเป็นนกสองหัว รู้ไหม จริงๆกูเป็นนกสองหัวถ้ากูเป็นนกหัวเดียวนี่กูช่วยคนไม่ได้ เหมือนเขาบอกว่ากูเป็นแบ็คให้เบียร์กูบอกไม่ได้ กูเป็นแบ็คให้เบียร์ไม่ได้เป็นแบ็คให้ไอ้เปียกก็ไม่ได้ จริงไหมกูเลยไม่เป็นแบ็คกับใคร กูก็เลยเข้าทั้งสองคน มึงรู้ไหมเพราะเข้าทั้งสองคนนี่แหละคือตัวเชื่อมได้ จำไว้ จริงไหมอย่างน้อยเนาะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนมีฝูงกูถือว่าเป็นเพื่อนกูนะไอเบียร์ก็เป็นเพื่อนอนันตชัยก็เป็นเพื่อนมันเรียกกูอาจารย์กูก็เรียก เป็นไงเพื่อนเหมือนกับไอเสเหมือนกันเพื่อน จริงไหม เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามีตัวนี้เลย นะอะไรพอ อภัยกันได้ก็อภัย อภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากปากก็ว่ามีธรรมมีธรรมนะอันนี้กูว่าพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดทิ่มแทงกันนี่ นะนี่แหละคือไม่เป็นวาจาที่ทุจริต การพูดคำหยาบไม่ได้เป็นวาจาทุจริตคนที่หลอกลวงเขาพูดหวานๆนี่แหละ นะจำไว้ นะ จริงไหม อย่างพูดอย่างกูนี่จริงใจนะ แต่ว่า <laughs> จริงๆไม่ต้องมายิ้มหรอกแม่เราบอกพูด อ้าววันนี้ก็ถือว่าได้มาร่วม ชะตากรรมกัน เนาะไม่รู้กูจะเป็นยังไงแบ่งกับไอเบียร์ไปคนละครึ่งเบาทัวนะ อ้าวไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นยังไงก็ ไม่เป็นไรเนาะหลวงตาเป็นเพื่อนกับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนเนาะไม่มีหลวงตาไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร นะเพราะว่าพระสิ้นคิดเป็นมิตรกับทุกคนเขาเรียกหลวงตามหาชนเนาะจำกัดเนาะสาธุ
สาธุ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงตาสิ้นคิดแล้วก็อาจารย์เบียร์ด้วยเดี๋ยวจะเชิญชวนพวกเรากราบหลวงตาพร้อมๆกันเนาะ <laughs> ค่ะขอกราบก่อนค่ะ
ปิดไลฟ์นะครับ
ค่ะ
ปิดไลฟ์ทุกไลฟ์ครับ
กราบหลวงตาพร้อมกันนะคะ กราบ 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 สำหรับวันพรุ่งนี้อ้าวคุณปรางรัตน์ไปไหนละค่ะ จะมีรายการระเบียงบุญนะคะหรือ ปัญญาภิรมย์นะคะ ช่อง 3หรือ TNN 16 ค่ะวันเสาร์เวลา 6:30 นไหมคะค่ะฝากติดตามชมด้วยนะคะ อันนี้แม่ใช่ไหม ค่ะ ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณแม่ดอกโบคู่จะขอโอกาสน้อมถวายนะคะ เครื่องไทยธรรมนะคะ เจ้าหน้าที่ซองมาถึงยังเอ่ย ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณปานรัตน์ฝากรายการนิดนึงค่ะติดตามชม
การชม อ๋อวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
โอ้ ย
ช่อง 16 TNN นะคะรายการพุทธปัญญาภิรมย์
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะ
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอาจารย์เบียร์หรือเปล่า
สามกล้องเลยเหรอ
ยังมีสามกล้องเหมือนเดิมครับพี่
คะจะเป็นอาจารย์เบียร์ใช่ไหมคะ 6:30 ถึง 7 โมงเช้านะคะ
ลงไลฟ์เหรอยัง
นี่พี่พัด
วันเสาร์และวันอาทิตย์
ฉายพี่พัดหน่อย
พี่พัดยังอยู่นะฮะตอนนี้
เลย ทางช่อง 16 แล้วก็
แอบมา
หนึ่งอ๋อแอบม
วัน
พี่พัด
า
อาทิตย์ตี
แอบมา
4:15
<laughs>
นะคะรายการระเบียงบุญทางทีวีสีช่อง
เป็นกำลังใจ
3 ก็จะเป็นอาจารย์เบียร์เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่โอ้พี่พัดสละเวลามานะฮะ
แล้วก็รับพรธรรมะจากสามท่านเจ้าคุณอาจารย์ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ผมต้องปรับตรงไหนวะอ๋อปรับขาก่อน
ค่ะเรียนเชิญนายแม่ดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะ
วันอาทิตย์สมมติว่าพี่มันยังไม่ลงทะเบียนไปได้ใช่ไหมที่
น้อมถวายเครื่องไทยธรรม
เขาสื่อ
พรุ่งนี้เหรอครับ
นะคะ
walk in ไปได้
ไม่
พวกเรา
เลยครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์
ประนมมือนะได้บุญ
ไปวันไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ด้วยกันตั้งใจน้อมถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย
ใช่ครับ walk in เข้าไปได้เลยครับ
ได้
กันค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี
ของดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ทั้งหมดเลยค่ะหลวงตา
สวัสดีด้วยนะฮะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่บ้านดอกบัวคู่นะผมให้ดูเกวียนไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะพวกเราสาธุพร้อมกันค่ะ สาธ
มันคือข้างในเขาแน่นมากนะฮะ
ุ
อาจารย์ก็ไม่สบายด้วยตอนนี้ มาช้าไม่ทันอีกตามเคยใช่ไหมเรา ดูย้อนหลังนะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ
พวกผมก็มาช้ากว่าจะมาถึงนะฮะ
อนุโมทนาสาธุกับอาจารย์เบียร์ด้วยสาธ
ทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆอ่ะกว่าจะมาถึง
ุ
อาจารย์ดีขึ้นไหม
ผมก็ว่าอย่างนั้น
ต้องให้อาจารย์พักคืนนี้ก่อนนะอาจารย์ไป
ไม่งั้นพี่จะไปจอดริมถนน
ฉีดยามาแล้วนะครับก็
แต่ผมอยู่ใกล้อยู่แล้วแต่ผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้อาจารย์ได้นอนหลับพักผ่อน
ต้องมีของพี่ช่วยครับ
แล้วคืนพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยก็ดูอาการอีก
ไป เช้าดีกว่า
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ
ทีว่าจะหายหรือ ไม่หายนะฮะ
บริษัทดอกบัวคู่ท่านนายแม่ดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะที่ได้
สงสารอาจารย์
จัด เปิดลานธรรมดอกบัวคู่ขึ้นในวันนี้นะคะซึ่งเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ต้องขอขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนขอบคุณครับให้อาจารย์ด้วยใช่ไหม
หลวงตานะคะ แล้วก็อาจารย์เบียร์ด้วยนะคะ
พี่หมีพี่แหลมรักษาสุขภาพด้วย เดี๋ยวป่วยตามอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอให้อาจารย์เบียร์สุขภาพแข็งแรงเร็วๆไวนะคะ
ห่วงอาจารย์ขอให้อาจารย์เบียร์หายไวๆขอบคุณครับ แอดมินเตรียมกระติกเก็บน้ำร้อนชงอ๋อปกติอาจารย์กินมีกระติกมีแก้ว
แล้วก็สวัสดีปีใหม่ญาติธรรมที่รักทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ
น้ำร้อนอยู่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวท่านใดนะคะที่จะมีสิ่งของมาน้อมถวาย
ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจเลยช่วงนี้ฝุ่นเยอะเนาะทุกคนก็
พระเดชพระคุณหลวงตาก็เรียนเชิญเข้าแถว
ถ้าออกจากบ้านก็ต้องระวังนะ ใส่แมสนะครับ
พี่อูจัดแถวให้นิดนึงค่ะเรียนเชิญได้เลยนะ
เพื่อป้องกันปอด ของตัวเองด้วยนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะสาธุนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ดูสิ่ง สวยๆงามๆนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนมีสิทธิ์
ไม่ใช่สิ่งสวยๆงามๆสิ่งหล่อๆงามๆนะฮะ
บ้านลานสิงห์ธรรมได้เลยหลวงตาจะไป
อาจารย์เบียร์พักผ่อนด้วยนะคะได้ครับขอบคุณครับ
นี่แหละเราไม่สบายใจอาจารย์เบียร์สบายใจอยู่
ขอบคุณแอดมินที่ดูแลอาจารย์ขอบคุณครับยินดีฮะ
คิดเยอะเดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอก
ช่วยดูแลทัดขันนะ
ถ้าเป็นคนดีไม่เป็นไร
ทนายหล่อมากใช่ทนายพัฒน์ใช่เห็นไหมลืมเสียงผมไปแล้วเนี่ย
เออก็ดีเราดีไหมล่ะ
อยู่ดีแล้วดีแล้วอยู่กับทนายพัฒน์ไปนะ
ญาติธรรมท่านใดช่วยเปิดทางนิดนึงค่ะเปิดทางนิดนึงสำหรับท่านใดที่จะ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์เบียร์ขอบคุณครับ คนที่ฟ้องอาจารย์เป็นอะไรอะไรเหรอครับ
น้อมถวายปัจจัยหลวงตาหรือว่ามีสิ่งของ
แอดมินกลุ่มนี้น่ารักทุกคนใช่
ทักมาถาม
พี่หมีดูแลสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวบอกพี่หมีให้นะฮะ
มาน้อมถวาย ค่ะ
ทนายแย่งซีนเอาเลย พี่พัฒน์เขา
อนุโมทนากับ คุณ
พี่พัฒน์นี่เขาแบบ
อาภาพรนะคะพี่ราตรีนะคะ
ช่วยเหลือเรื่องคดีอาจารย์เยอะมากเลยนะครับติดต่อวิ่งวุ่นเลยนะฮะ
ค่ะ วันนี้ก็ มาร่วมฟังธรรมกับหลวงตาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ หลบหลบ
ค่ะ
มา นี่
หลวงตาหยอกหลวงตาหยอกลูกศิษย์
อ่ะ นี่ทนายพัฒน์นะฮะอันนี้แอดมินปัดนะฮะ
ค่ะ
เวลาสะกดเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น PAT นะฮะคนหนึ่งชื่อพัฒน์คนหนึ่งชื่อปัด
น้องวีวิมุตติค่ะน้องวีวิมุตติ
แต่สะกดภาษาอังกฤษตัวเดียวกัน
จะบอกว่าพี่ก็เป็น FC นะ
FC แอดหมีบางทีแอดแหลมมีบางทีด้วยเหรอฮะ
พี่เป็น FC นะมี FC เยอะเลยตรงนี้ค่ะ
ขอให้คุณแหลมสุขภาพแข็งแรงและ ทุกท่านที่ดูแลอาจารย์อยู่รอบข้างนะครับขอบคุณครับ
น้องพี่ถวายอะไรหลวงตาไหม
อาจารย์ต้องไปอะไรอ่ะ
ค่ะ
แอดแหลมก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะขอบคุณครับอาจารย์ต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องไม่ครับไม่อาจารย์ไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นไข้หวัดธรรมดานะทุกคนไปตรวจมาแล้วนะครับเป็นไข้หวัดธรรมดานะฮะ
เดี๋ยวขอเบอร์ น้องวีแล้วเดี๋ยวจะไปรายการเดี๋ยวพี่พจน์โชว์ช่อง5 นะลูก เดี๋ยวน้องวีขอเบอร์ค่ะน้องวี
รถไทยคะ444ผมก็ไม่รู้ฮะแหมสาระแนเลย ทนายน่ารักใช่ FC แท้ๆก็อย่าไปด่าฝ่ายตรงข้ามเขานักเลยเขาหันมาด่าจ้ะผมบอกตลอดว่าให้อะไรให้กลับมาแก้ที่ตัวเองใช่ไหมอาจารย์ก็พูดเห็นไหม ทุกคนเราต้องกลับมาแก้ที่ตัวเองไงเพราะการไปแก้คนอื่นมันเป็นทุกข์เอออย่าทุกข์เลยครับ ขอส่งกำลังใจให้อาจารย์แอดมินและทีมแอดมินนะครับ FC จากสปป.ลาวโอ้สบายดีเด้อ ขอบคุณนะ โอ้ ไม่ด่าแล้วค่ะเห็นไหมพอไม่ด่าปุ๊บเราก็มีความสุขขึ้นมาทันทีเลยสารคามหนาวมากลืมบอกได้เลยครับไปหวังว่าปลายเดือนจะยังไอ้นี่อยู่นะ จะยังโอ้ไฟหาย